ว่า ในส่วนของ การ ขอเชิญชาวบ้าน หัวหน้าส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาร่วมกันประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นนะครับ ไม่ใช่เป็นการลงประชามติ นะครับก็ได้มีการแจ้งให้หน่วยงานราชการระดับจังหวัดไปแล้ว มีการแจ้งทางทหารนะครับตอนนี้ ได้รับการประสาน
นะถามได้เต็มที่ ผมขอ ให้ทางเจ้าที่บริษัทชี้แจง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ต่อจากนี้ไปทางบริษัทศักดาธรเอเนจีนะครับ จะได้เปิดวีดิทัศน์ให้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นความรู้ และความเข้าใจเบื้องต้นนะครับ เชิญรับชมวีดิทัศน์ได้ครับ